วันนี้เราจะออกนอกเมืองกันนะครับ ก็ มาที่สถานีอุเอโนะ มาดู ตั๋วรถไฟ JR ทำไมเราถึงต้องมาสถานีอุเอโนะเหรอ เพราะว่าที่นี่มันก็เป็นสถานีที่เราจะ ต่อรถไฟไม่ว่าจะเป็นชินคังเซ็น ต่ออะไรไปได้ต่อ เราก็เลยต้องมาดูตั๋ว นี่ซ้ายมือ เราจะต้องไปชานชาลาที่ 19 ไม่มี elevator ด้วย ไม่มี elevator ด้วย elevator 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 เดี๋ยวเราจะไปนั่ง รถบัสกันต่อ นี่เราไม่ได้นั่งชินคันเซ็นมาเนี่ย เราก็จะช้ามากๆเลยนะ เพราะว่าขนาดขับรถมาก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง มันไกลมาก วัดที่เราจะไปเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวัดโชรินซันดารุมะ โชรินซันดารุมะเนี่ยก็คือเป็นวัดที่ ทำตุ๊กตาดารุมะเนี่ย เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงเป็นปี 1600 นะครับ แล้วก็ ทำตุ๊กตาดารุมะเนี่ยเป็นวัดแรก คือที่เนี่ยจะมี ตุ๊กตาดารุมะเนี่ยขายอยู่ จริงๆ ต้นกำเนิดของดารุมะเนี่ยจะต้องเป็นสีแดงใช่ไหมชิน ตุ๊กตาดารุมะจะต้องเป็นสีแดง แต่ทุกวันนี้ก็คือจะมีหลากหลายสี นี่คือตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาเด็กดื้อ ตุ๊กตาเด็กดื้อ ตุ๊กตาเด็กดื้อครับ คือเราถึงแล้วเนี่ยเราจะต้อง เดี๋ยวหาลิฟต์หาลิฟต์ไม่มี มีลิฟต์ป่ะ
ก็ปล่อยมันปล่อยมัน
ก็เราจะต้อง ต่อบัสแต่ บัสมันมาช้ามันไม่ได้มา ถี่ เรามาถึงเนี่ย 10:40 แล้วก็บัสจะมาอีกที 11:40 ซึ่งมันช้าเป็นชั่วโมงมันเสียเวลา เราก็เลยคิดว่าจะใช้เงินในการแก้ปัญหาคือซื้อเวลาด้วยการนั่งแท็กซี่ ก็แท็กซี่ที่นี่ก็ เห็นประมาณ 2,000 เยนก็รู้สึกว่ามันก็จ่ายได้ 2,000 เยนกับการที่เราต้องรอ1ชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปจ่ายค่าแท็กซี่เป็นรายคนอยู่แล้วแต่จ่ายรายคนมันก็ถูกเนี่ยจ่ายบัตรอ่ะจ่ายบัตรเป็นรายคนเนี่ยมันก็ถูก
ถ้าไม่ไกลมากก็โอเคถ้าไกลก็แพงนะเห็นคนนั่งจากในตะมาในเมืองเป็นหมื่นกว่าเลยอะ
หรือเราจะนั่งแท็กซี่อย่างนี้กลับโรงแรม APA อาสุกุสะ
อยากลองของซะหน่อย
ล้มละลายกันเลยทีเดียว เปิด นี่คือ เรียกแท็กซี่ตรงนี้ ชิน แท็กซี่ตรงนู้นแท็กซี่ แท็กซี่อยู่นู่น ไม่ค่อยได้นั่งนะมาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้นั่งแท็กซี่ ให้ We would like to go Shorinsen Daruma. Yes. Okay. We have solar. มา
เอดูพ่อ เอดู หนึ่ง
โอ้นี่ อาจจะถือนะ แต่บอกอันตะกีเลย โอเคอาริกาโต มาถึงแล้วนะฮะวัดโชเรนเซน ดารุมะ ก็จริงๆวัดนี้นะฮะถูก สร้างมานานละตั้งแต่ปี 1600 นะครับช่วงปี 1600 แต่การสร้างตุ๊กตาดารุมะเนี่ยเพิ่งจะมาสร้างกันตอนที่มีโรคระบาดจริงๆตุ๊กตาดารุมะเนี่ยมาจาก ต้นแบบรู้ป่าวว่าต้นแบบของตุ๊กตาดารุมะเนี่ยมาจากไหน ชินรู้ป่ะ
มาจากอะไร
ในฐานะที่เป็น FC ดารุมะรู้ป่ะ
มาจากอะไร
มาจากตัวของปรมาจารย์ตั๊กม้อ
ปักอันนี้เอาจริงเอาจัง
ใช่อันนี้จริงจังคืออันนี้เป็นวัดใน
เราแค่ชอบ
นิกายเซน นิกายเซนเนี่ยเขาก็จะนับถือกันคนญี่ปุ่นเกาหลีคนจีนตุ๊กตาดารุมะนี่ก็จะมาจาก ต้นแบบคือก็คือปรมาจารย์ตั๊กม้อแล้วก็ การขอพรเนี่ยฮะอย่างตุ๊กตาดารุมะตัวนี้ก็คือถือว่า พรสำเร็จละ นะฮะคือตุ๊กตาดารุมะที่จะ ออกมาเนี่ยจะยังไม่มีไม่ใช่ไม่มีดวงตาจริงๆตุ๊กตาดารุมะเนี่ยมีดวงตาแต่ยังไม่ได้มีการเติมสีดำเข้าไป
อืม
นะฮะ การขอพรก็จะ
มีสติกเกอร์
เติมสีดำที่ดวงตาข้างซ้ายแล้วก็อธิษฐาน
อันนี้เขียนได้
เมื่อคำอธิษฐานเสร็จสมบูรณ์แล้วสมปรารถนาแล้วก็มาเติมสีดำที่ตาข้างขวา นะฮะคือเคยมีองค์กรหนึ่งเขาออกมาร้องเรียนนะเขาบอกว่า เนี่ยตุ๊กตาดารุมะของญี่ปุ่นเนี่ยนะเป็นการด้อยค่าหรือว่าเป็นการอารมณ์แบบถ้าพูดกันภาษาบ้านๆวัยรุ่นก็คือเหมือนเป็นการไปบูลลี่คนพิการทางสายตานะอะไรเงี้ยมันมีจริงมีมูลองค์กรหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมีกาชาปองด้วยชิ้นอะไหนๆก็มาแล้วกาชาปอง400อย่าไปยอมแพ้เอาทุกสีเลย
ตัวใหญ่
แอลโซนเกินไปแล้วลูก เนี่ยถ้าในตู้กาชาปองตุ๊กตาดารุมะก็จะมีสีเขียว้สีดำมีหลายสีเลย
โอ มันไม่เหมือนอันไม่เหมือนที่สายมัน
ใช่จะแบบ
คอมมัน
มนมากเลย
อยากได้สีทอง
ถ้าเรานั่งบัสมาเราจะต้องเดินขึ้นมา เอามันมีบันไดลูก ขอพ่อจับมือไว้หน่อย นะฮะเราจะต้องเดินขึ้นมาจากประตูแรก ตรงนั้นก็ไม่ได้สูงอะไรมากก็เดินได้ปกติแหละ นะฮะแล้วก็เดินขึ้นไป วันนั้นยังไงก็เลี่ยงการเดินไม่ได้นะยังไงก็ต้องเดินว่าไง เราก็ต้องเดินขึ้นไปตรงนั้นนะ เดินไปไหว้ก่อน ไป เบบี้เอาลูก
มันเงียบมากนะ
ใช่ จริงๆเขาเงียบมาตลอดอะจนกระทั่งแอลมา ก็เป็นวัฒนธรรมการ ไหว้พระของที่นี่นะฮะเราจะต้องล้างมือที่อ่างตรงทางเข้าก่อนเราถึงจะขึ้นไปไหว้พระล้างมือปะลูก แอล ล้างมือปะ
เอาไปล้างมือป่ะโยนอ่ะ โยนเอาโยนขึ้น กูเอากูเอ้ย
อะไรนะ ล้างมือไงมาล้างมือไหม ถ้าใคร อยากมาก็เดินทางมาได้เลยนะฮะช่วงมกรานี้เขาก็จะมีการจัดงานด้วยเนาะ นะฮะจัดงานขึ้นทุกปีนะครับในช่วงเดือนมกราคม ก็เดินทางมาไม่ยากแต่ใช้เวลานานพอสมควร ช่วง 6-7 มกราก็จะมีงาน 6-7 มกราปี
หิวนมแน่นอน
66 นี้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับเป็นวัดที่สงบมาก
เจ็บ ร่วงเดี๋ยวฉันจะไปแก้แป๊บ
คุณลุงเขายังเดินมาเลยอ่ะ
ใช่จริงๆอ่ะ ถ้าลงอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก อยากขึ้นแล้วกัน เมื่อกี้อีแค่เนี้ย ขึ้นชินหอมแหกๆเลย
เราเดินกันได้
หืม
แต่แอร์มันเดินไม่ได้
เฮ้ยมันสวยเนาะ
ใช่ระหว่างทางนี่แหละ เขาถึงบอกว่าการเดินทางนั้นไม่สำคัญที่จุดหมาย
แอลอ่ะมันขึ้นมา ก็เหมือนโรงแรมก็มาจากที่นี่
ก็ มกราเนี่ย จะมีงานช่วงวันที่6ถึง7
ที่เมืองเอกุนมะเนี่ยก็เหมือนคล้ายๆ
ที่ นี่ นี่ไงช่วงเทศกาลนะเห็นปะ
เขาจะมา มันจะมีร้านขายแบบนี้เยอะๆเลยเอ็ม
เป็นภาพ
แล้วเขาจะเอาเข้าไปให้พระอะเบิกเนตร เออ
แต่ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถกลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะแวะ โรงงานทำตุ๊กตาดารุมะ คือดารุมะที่ขายอยู่เนี่ยทั่วญี่ปุ่นก็จะมาจากที่นี่ คือต้องมาจากที่นี่เท่านั้นนะฮะแต่ข้อดีของการมาที่วัดเลยก็คือถ้าเกิดสายมูเนี่ยมาที่วัดนะฮะก็จะได้รับการ Open Eye หรือว่าการเบิกเนตรแบบ ถ้าอธิบายก็คือคำว่าเบิกเนตรถ้าคนที่เป็นสายมูก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วอย่างพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้อง ให้พระช่วยทำพิธีปลุกเสกก็เหมือนทำพิธีปลุกเสกอะเนาะ มาที่นี่ก็จะได้รับ การทำพิธี Open Eye ของตุ๊กตาดารุมะกลับไปด้วยนะฮะ
Prince of the Walkway
เห็นปะน่ารักนะตรงหัวสะพาน มีดารุมะ
ถ่าย
<laughs>
ได้
น่ารักอะ ผู้ที่มี passion กับตุ๊กตาดารุมะ เขาคือชินนิชาดารุมะ นี่คือหุ่นจริงๆนี่เขามี
แม่
passion หนึ่งขั้นเขามีหุ่นเหมือนดารุมะเลยนะ
สีแดง
โปะนะ โปะนะ สวยเนาะ
อืม
เขาแบบต้นไม้หลากสีมากเลย จริงๆตรงนี้มันคือ ทางลงจักรยานนะไว้เข็นจักรยาน หลับ
มีเด็กนอนค่ะ
ปรับเบาะ นี่ครับ ระบบ
หนาวจังเนี่ย เอาไว้ข้างใต้เลย
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นโรงงานที่ทำตุ๊กตาดารุมะส่งออกไปขายทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวของวัดนะฮะเดินมาแค่นิดเดียวเองก็ถึงแล้ว เข้ามาด้านในเราก็จะเห็นขั้นตอนต่างๆที่เขากำลังเตรียมจะทำตุ๊กตาแล้วก็มีตุ๊กตาที่ทำเสร็จแล้วเตรียมออกไปวางจำหน่ายครับ และที่นี่นะฮะเขายังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้เราอีกด้วยนะฮะสำหรับวันที่เขามีกิจกรรมเนี่ยเราก็สามารถมาร่วมกิจกรรมทำตุ๊กตาดารุมะกับเขาได้ด้วย และคนนี้ก็คือเจ้าของโรงงานที่นี่นะครับ เป็นคนที่ทำตุ๊กตาดารุมะส่งออกไปขายทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย สำหรับตัวตุ๊กตาอาจจะเป็นคนอื่นขึ้นรูปของตุ๊กตามาให้ แต่คนที่จะวาดหน้าของตุ๊กตาดารุมะได้จะต้องเป็นคนคนนี้เท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าเขาเนี่ยนั่งวาดหน้าของตุ๊กตาดารุมะทุกตัวเลยก่อนที่จะนำออกมาจำหน่าย จะเห็นว่าบรรยากาศช่วงนี้ก็จะค่อนข้างเงียบไปนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงช่วงเทศกาลด้วย แล้วก็ที่นี่เขาจะนิยมมาเที่ยวกันช่วงฤดูหิมะตกหนักๆ บรรยากาศรับรองว่าสวยแน่นอนเลยครับช่วงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของการเวิร์กช็อปนะครับ ก็จะมีการสอนทำตุ๊กตาดารุมะด้วย และที่นี่เขาก็ยังมีตุ๊กตาดารุมะจำหน่ายให้เราพร้อมกับการเขียนชื่อของเราลงไปเพื่อเป็นการขอพร แล้วก็ให้ตัวเราได้รับพรนั้นนะครับ ที่นี่ก็บรรยากาศอบอุ่นนะครับ เป็นต่างจังหวัด เป็นสถานที่ที่หลายๆคนเนี่ย ผมแนะนำเลยนะว่าควรจะต้องมา เห็นไหมฮะที่สถานีเนี่ย อย่างที่นี่เขาก็จะมีตุ๊กตาดารุมะเป็นสัญลักษณ์ของเมือง อย่างสถานีรถไฟทางเข้าก็จะมีการตกแต่งด้วยตัวของตุ๊กตาดารุมะ นั่งรอรถไฟอีก1ชั่วโมง ทีนี้รถไฟจะมาไม่ถี่เพราะว่าเป็นต่างจังหวัดนะฮะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะฮะ takasaki ดีกว่า จังหวัดกุมมะนะฮะ ก็เป็นต่างจังหวัดนะครับ เป็นเมืองที่สงบ ดูเรียบง่ายนะครับ เงียบไม่ได้มีร้านอาหารคาเฟ่อะไรให้นั่งเท่าไหร่ เรามาที่นี่ก็เพื่อที่จะมาวัดดารุมะนะฮะ แล้วก็ไปที่โรงงานมาแวะไปที่โรงงานทำตุ๊กตาดารุมะมา ก็ได้ไปเห็นว่าเขามีการทำยังไงนะฮะ แล้วก็มีการอุดหนุนมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาน้อย แต่ช่วงมกราของทุกปีจะเยอะมากนะครับ แล้วเขาก็จะมีการเวิร์กช็อปด้วยให้เราทำตุ๊กตาดารุมะกันครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสมาช่วงเดือนมกราคมของทุกปี ช่วงวันที่6และ7นะฮะ ก็มาเที่ยวได้นะครับ เขาก็จะมีการจัดงานเทศกาลกันเนาะ
มัน15หรือ7อ่ะ ไม่เอาของ